มาเล่นกันเถอะ มาเล่นกันเถอะ
ขอชวนน้องๆมาปั้นให้สนุกกับแป้งโดศิลปะงานปั้นสำหรับเด็ก เสริมสร้างพัฒนาการปลุกปั้นจินตนาการ ต่อยอดการเรียนรู้และความคิดสร้างสรรค์อย่างไม่รู้จบ
มาปั้นกันเถอะ มาปั้นกันเถอะ
เพลิดเพลินสนุกสนานเสริมสร้าง อี คิว ไอ คิว พัฒนากล้ามเนื้อมือและนิ้วมือสำหรับเด็ก แป้งโดผลิตจากส่วนผสมสำหรับใช้ทำขนม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ปลอดภัยไร้สารเคมีเจือปน
สนุกสนุก
สนุกและเพิ่มไอเดียน่ารักน่ารักสำหรับปั้นแป้งโดโดยชุดอุปกรณ์ของเล่นที่มีให้เลือกหลากหลาย ทั้งชุดทำแซนด์วิช ทำไอศครีม ทำวาฟเฟิล ทำพิซซ่า และอีกมากมายให้เด็กๆได้เพลิดเพลินไม่รู้เบื่อ
ปั้นแป้ง แป้งปั้น
สนุกสุขสันต์หรรษากับแป้งโดได้แล้ววันนี้
ที่ ซีเอ็ดบุ๊คเซ็นเตอร์ ทุกสาขา